ต้องมาทำที่นี่เท่านั้น เพราะของเขาครบ detail แน่นมาก หนูไม่ทำเล็บแต่ขอนวดได้ไหม
ประทับใจกับเล็บมากวันนี้เลย
อุ๊ยอยากทำบ้างอ่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเมลและรายการสวยศาสตร์วันนี้นะคะ เมลอยู่ที่ร้านชบาสาขาเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ จะบอกว่าวันนี้ไม่ได้มาคนเดียว วันนี้พกเพื่อนมาด้วย ไปพบกับเขาเลยค่ะ อ่ามาแล้ว
คือเราอ่ะเป็นคนทำเล็บบ่อยมาก คือแบบหนึ่งเดือนอ่ะก็คือสองรอบ หน้าเล็บเสีย คือเมลก็บอกว่าเออเนี่ยแบบมีที่แนะนำเราก็เลยแบบเออมากับเพื่อนก็ได้
ใช่ ใช่ ก็คือร้านวันนี้ที่เลือกมาให้แกเนี่ยนะ เป็นร้านที่ชื่อว่าชบา ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าทำไมวันนี้เมลถึงเลือกพาปอมมาที่ชบาเนลส์ตามไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พาเพื่อนมาทำเล็บค่ะ คือพอดีเพื่อนมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพเล็บมือค่ะ
คือหนูทำเล็บบ่อยแล้วคือหน้าเล็บมันเหมือนพังไปแล้วอะค่ะ คือพอล้างออกแล้วมันลอกมันเห็นได้ชัดเลยอันนี้พอแบบจะช่วยแก้ได้ไหมอะคะ
อืม
แก้ได้ค่ะเพราะว่าถ้าทำกับที่ร้านแล้วเนี่ยไม่มีพวกสารเคมีเยอะนะครับซึ่งตัวเนี้ยจะไม่ทำลายหน้าเล็บด้วย
ใช่ แล้วก็อยากทำลายที่เป็นแบบที่ตอนนี้เกาหลีกับญี่ปุ่นเขากำลังฮิตๆกันที่เป็นตัวกาแล็กซี่อย่างเงี้ยค่ะ
เรา อยากได้ลายแบบ
ได้ครับ
มี
พี่เขาจัดให้ไป
ไป
ก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศร้านนะคะ ก็มีความสะอาดแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือครบครันมากเป็นไง
ทันสมัย นี่คือเก้าอี้รู้สึกว่ามันนวดได้ด้วยปะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็นเก้าอี้
ใช่ดิเก้าอี้นวดได
เป็นเก้าอี้นวดเหรอคะ
้
หนูไม่ทำเล็บแต่ขอนวดได้ไหม ผลิตภัณฑ์ของร้านนี้เนี่ยเป็น eco friendly นะคะ ก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ปลอดภัยต่อทั้งเรา แล้วก็สิ่งแวดล้อมอย่างสีเนี้ยมันจะช่วยมากในเรื่องของการบำรุงรักษาเล็บ เพราะเขาไม่มีพวกสารตกค้างสารเคมีที่อันตรายนะคะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวให้ไปดูว่าระหว่างทางมีกี่ขั้นตอนทำยังไงบ้างไป
ขั้นตอนแรกนี้เดี๋ยวจะเป็นการเตรียมหน้าเล็บนะครับ ขั้นตอนต่อไปพี่ขอเป็นการทาเบสเนาะเพื่อป้องกันสีหลุดล่อนด้วยนะครับแล้วก็เป็นตัวช่วยยึดเกาะของสีด้วยหลังจากทำเบสเจลเรียบร้อยนะครับวันนี้จะเป็นการทาสีพื้นเนาะ อันนี้หลังจากลงสีพื้นเรียบร้อยพี่จะลงเป็นตัว glitter ให้นะครับ
นอกจาก detail แล้วว่าเขาไม่ได้แค่แปะๆนะที่มาบอกเนี่ยเขาจะมีการวาดไอตัวแบบลูกโลกที่เขาแปะลงไปก็จะวาดเป็นเส้นเหมือนเป็นดาวเสาร์ นี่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 แอบให้ดูเห็นไหม detail เขาแบบแน่นและสวยงามจริงๆทุกคนนี่เป็นยังไงบ้าง
ดีงามมากจะบอกว่าแบบเล็บฉันนี่คือเหมือนอยู่ในอวกาศเลยอะมีลูกโลกด้วย
ถูกใจ
หลังจากที่เราทำดีไซน์เสร็จนะครับเราจะลงเป็นตัวกาดเนาะตัวนี้จะช่วยทำให้เล็บเนี่ยติดทนได้สามอาทิตย์ถึงหนึ่งเดือนเลยเล็บไม่ฉีกง่ายแล้วก็ตัวนี้จะไม่มีเคมีด้วยครับตอนนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับอันนี้จะทำให้เล็บเงาตลอดการใช้งานเลยไม่มีเหลืองไม่มี drop แน่นอน ครับตัวนี้จะเป็นการออกปลายนะครับ เพราะว่าส่วนมากปัญหาที่เล็บหลุดร่อนอย่างนี้ครับมันจะหลุดจากปลายก่อนแต่ว่าทางร้านเราก็จะเก็บทุกขั้นตอนเลย
อืม อ่ะเราก็จะถามอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความกังวลตั้งแต่ตอนต้นก่อนเข้าร้านคือร้อนเล็บไหมตอนที่เอาเข้าไปอบ
ไม่ร้อน เรารู้สึกว่าเขาดูแลเล็บเราดีมากๆ คือทุกขั้นตอนนี่คือพิถีพิถันมาก ปกติเวลาฉันอบเข้าไปอ่ะ ฉันรู้สึกว่าหน้าเล็บฉันร้อน แต่คือวันนี้ฉันไม่ร้อน เขาล้างให้ด้วยดูสิ
เออใช่แต่ว่าอันเนี้ยเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจ
ตัวนี้จะเป็นบำรุงของทางร้านนะคะ เวลาล้างมือมือลูกค้าอาจจะแห้งหรือว่าเวลาถอดสีเจลเนี่ยมันจะโดนเคมีซึ่งอาจจะทำให้ผิวแห้งได้
อ่า
ตัวนี้จะเป็นกลิ่นกุหลาบที่ทาง
อืม
ร้านเราสั่งทำจากโรงงานเองเลย
โปรโมทยังดีอยู่
ต้องมาที่นี่เท่านั้น
ตัวนี้ยังไม่มีขาย
รักษาได้
อันนี้เหมือนแบบว่าทำให้ผิวรอบๆเล็บเนี่ยครับเวลามันนิ่มขึ้น ตัวนี้หลังจากที่เราทาโลชั่นบำรุงไปแล้วอะครับ ก็คือแค่เช็ดออกขัดออกแบบนี้มันก็จะกลับมาเงาเหมือนเดิมได้เลย
อ่ะใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ
อืม
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไง
ดีงามมากประทับใจกับเล็บมากวันนี้เลย
หุยอยากทำบ้างอ่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทางพี่คิมนะคะแล้วก็ขอขอบคุณทางร้านชบาเนลสาขาเซ็นทรัลเวสเกตเป็นพิเศษเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะ อืม
ที่ได้เนรมิตเล็บของเพื่อนเราให้กลับมา
ดีงามเหมือนเดิมใช่
มีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง มาทำที่นี่เนี่ยนอกจากจะได้เล็บสวยๆแล้วเนี่ยเขาจะช่วยบำรุงหน้าเล็บเราด้วยให้สุขภาพดีสุขภาพแข็งแรงใครที่แบบเล็บเสียเนี่ยก็สามารถมาแก้ไขที่นี่ได้ หรือว่าถ้าเกิดใครที่อยากทำเล็บเจลจัดเต็มแต่ว่ากลัวเล็บเสียเนี่ยก็ให้เดินทางมาที่นี่เลยนะคะรับรองว่าถูกใจแน่นอน
อืม
นอกจากนี้เนี่ยสีของเขาก็ยังเป็น eco friendly ด้วยแบบที่บอกไป
ใช่ แบบเป็นมิตรกับตัวเรา
ใช่และสิ่งแวดล้อมเรียก่ได้ว่าปลอดภัยทั้งคนทำคนโดนทำสำหรับวันนี้นะคะ
ใช
รายการสวยศาสตร์ขอลาไปก่อนชอบคลิปนี้กันไหม ถ้าเกิดชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย